สวัสดีค่ะแม่บ้านพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่หาดป่าตองนะคะ ดูสิคะว่าโควิดระลอกสามเนี่ยเงียบเหงาไหมหรือว่าคนเยอะนะคะ ถ้าคนเยอะเราก็จะไม่ลงไปที่หาดนะคะ แต่ถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวเราลงไปที่หาดแล้วจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะพร้อมหรือยังเด็กๆเสบียงพร้อมนะคะ
พร้อมนะครับ
เซเว่นที่ป่าตองเนี่ยหาดป่าตองเนี่ยน้อยมากนะคะ ปิดกันแบบ เยอะมากเลยอ่ะให้ดูแบบว่าคร่าวๆก่อนนะคะ นี่ ท้องถนนก็ เงียบเหงานะคะ รถน้อยมาก เดี๋ยวแม่แพงขับรถก่อนนะคะ เจอกันที่หาดป่าตองเลยนะคะ เสียงหายหมดแล้ว <laughs>
จับทีด้วย
ถึงหาดแล้วนะคะ โอ้
ไม้ขาว
หาดไม้ขาวและหาดป่าตองอะเดินไปเลยลูกไปหาที่เล่นว่าวกัน อากาศดีลมดีมากค่ะ
ประกอบ ประกอบแล้ว
มาเรามานั่งประกอบกันตรงนี้มานี้ลงมา เราเตรียมเสบียงมาด้วยนะคะ
จบไร เฮ้ย เฮ้ย อยากเชื่อโอ้โห
อากาศดีไหมคะทุกคน ที่ป่าตองไม่มีคนนะ น้อยมากเลยค่ะ คือตอนมาภูเก็ตเนี่ยก็รู้สึก จะไม่ปลอดภัยก็ตอน <laughs> นั่งเครื่องเนี่ยแหละ แต่มาถึงแล้วก็ปกตินะคะ ถ้าไม่งั้นก็ขับรถมาเลย ถ้าใครจะมาเที่ยว กันการมาเร็วลูก เราวางของกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ แล้วเราก็ไปเล่นกันตรงนู้น เราวางเสบียงไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า นี่เสบียง แกะขนมเหรอ อ่ะมา อย่ากล้าต่อว่าวเลย พี่ชายที่แสนดีต่อว่าวให้น้อง ได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ไม่รู้ว่าไหนด้านหลังครับ เอ๊ะ เก่งไม่เลยครับต่อเลยครับ
อ่ะ วางไว้นี่ลูก
ไม่เลยครับ จะปิวไว้
แป๊บนึงนะ เอ๊บอ่ะ ต่อได้ไหมลูก
มีหน้ากากว่ายน้ำนะคะ
จอบอันนี้อันเท่าไหร่คะที่ขุดทราย
ไม่เคย
อันนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้
ถ้าสองอันยายลดให้
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ เหมือนกันค่ะ
อันละร้อย
ค่ะถ้าสองอันยายลดให้
ลดให้เท่าไหร่คะ
เอาไปร้อยหกสิบเลย
เอาร้อยหกสิบอ่ะ เอาไหมกล้าเอาไหม เอาจอบนี้ไหมลูก
พั่วพั่ว
พั่ว
เราก็ช่วยกันน้อง
อ่ะคุณน้ามาขายเอาไหม ไม่เอาเหรอ เอาอันเดียว เอาไหมกันเอาไหม
น้องก็เล่นแล้วน้องเอาแล้วน้องเล่นเลย
อ่ะโอเค
เดี๋ยวพี่ก็เล่นพอเขาเล่นแล้วก็เล่น
อ่ะแล้วก็ต่อได้ไหมลูก
เนี่ยนั่งตรงที่ร่มเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาขายมาค้า
อ๋อ
จะได้ปลาวาจะถือปลาวา
มีน้ำมีส้มตำเขากำลังมา
นี่ เดี๋ยวเราประกอบว่าวให้ลูกชายก่อนนะคะ ประกอบง่ายมาก
เนี่ยเนี่ย
อ้าว อุตส่าห์โม้ว่าประกอบง่ายเนี่ย
นะ ไม่ใช่อย่างนี้เหรอลูก
แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็ฝั่งนี้
อันนี้เกี่ยวนี่เหรอ
แล้วก็เอาเชือกเกี่ยวนะคะ อ้าว ใครเก็บมาเนี่ย
มา มายายจะปล่อยให้
นี่ได้แล้ว พร้อมเล่น
มา มา
พร้อมเล่นแล้วนะคะพร้อมหรือยังลูก
อันนี้ยายปล่อย
เมื่อกี้เรียกคุณน้าหรือคุณยาย คุณยายบอกว่า เดี๋ยวมาช่วยปล่อยว่าวให้ <laughs> คนพื้นที่น่ารักใจดีนะคะ
มาทางนี้สิ
เห็นไหม <laughs> กันกันมาแล้ว <laughs> ได้แล้ว
แล้วไปปล่อยเชือกเลยปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือกเดินอีกอย่าให้โดนต้นไม้เลย
ลมดีมากค่ะ ดู ที่หาดแบบ ดูสิ หาดส่วนตัวของเรา
ปล่อยเชือกเลยหนูต้องปล่อยเชือก ปล่อยเชือกแล้วไปนู่นอย่าให้โดนต้นไม้
อะไรครับ
ทำอะไรครับเชฟ เชฟทำอะไรขายครับ กัดกันขาวทำอะไรขาย ได้ไหมพี่ก้า ชายหาดนะคะ ก็มีของมาขายด้วย มีน้ำ มีลูกชิ้น เนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะสั่งลูกชิ้นมานั่งกินที่โต๊ะ มีเสื่อให้นั่งด้วยนะคะ กินลูกชิ้น แล้วก็ ไม่ต้องเสียค่าเสื่อนะ เขามีบริการให้ ลูกชาย happy มากที่หาดไม่มีคนเลยนะคะ มีแต่พ่อค้ากับพวกเรา วิ่งไล่จับ นกกันใหญ่เลย ถ้าขุดเหมือนลูกหมาเลย เหมือนถ้าขุดเหมือนลูกหมาเลยขุดแบบนั้นอ่ะ มีปลาหมึกย่าง
หาใช่ไหมข้าวโพดปิ้ง
ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ไม้เท่าไหร่คะ ลูกชิ้นไม้ละสิบบาท ข้าวโพด กี่บาทนะคะ ข้าวโพด สี่สิบบาท อากาศดีมาก ฝั่งตรงนู้น ฝนตกนะคะ แล้วฝั่งนู้น สว่างเลย คลื่นแรงเหมือนกันนะคะ มาภูเก็ตไม่กี่วันนี่ ผิวนี่เข้มมาก โชคดีใส่แขนยาว ขายาวให้ลูกค่ะรอบนี้ ไม่แต่หน้าอย่างเดียว <laughs> เอาลูกชิ้นคุณลุงไหม ไปสั่งแล้ว ลูกชิ้นทอดเอาไหม ยังไม่หิวหรอ ตักน้ำมาทำอะไรครับ
ตักน้ำแบบใช้ พ่อยังนะ
<laughs>
มันจะเอาน้ำมาให้คุณได้ใส่ยังไง
การการกระโพดปิ้งได้เราไปกินข้าวโพดก่อนเหรอ ล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวไปเช็ดกระดาษเปียกปะ
เอ้ยก็ไม่ตกน้ำมัน
ไป เอาเร็ว ฝนตก ฝนตกหนักมากนะคะ เราต้อง <laughs> ย้ายที่พำนักแล้วค่ะ เราต้องกลับแล้วก็ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่บ้านพาเพลินลงคลิปทุกอาทิตย์นะคะ พบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายยังกันกัน
มันเนี่ยถ่าย
บ๊ายบาย <laughs>